ณ ห้องจัดประชุมสัมมนา บี หนึ่ง หนึ่ง บี หนึ่ง สอง บี หนึ่ง สี่ และ บี หนึ่ง ห้า ชั้น บี หนึ่ง อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา คณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคม และกิจการเด็กเยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ด้อยโอกาส และความหลากหลายทางสังคม วุฒิสภา จัดเสวนาเรื่อง รวมพลัง สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างเครือข่าย เพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืน วุฒิสภา โดยมีนางวราภัสร์ ไพพรรณรัตน์ ประธานคณะกรรมาธิการ เป็นประธาน กล่าวเปิดการเสวนา และนางอจลา ณ ระนอง รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่หนึ่ง กล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคม หน่วยงานภาครัฐ องค์กรภาคประชาสังคม สถาบันการเงิน องค์กรภาคเอกชน สถาบันการศึกษา และสื่อมวลชนเข้าร่วม นางวราภัสร์ ไพพรรณรัตน์ กล่าวว่า ปัญหาและข้อจำกัดในการเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการของคนในสังคม โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง และผู้ด้อยโอกาส ถือเป็นประเด็นที่สังคมควรให้ความห่วงใย และร่วมกันหาแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ไม่ว่าสาเหตุจะเกิดจากการเลือกปฏิบัติ การขาดความรู้และทักษะที่ตลาดแรงงานต้องการ ตลอดจนการที่กลุ่มเปราะบาง